วิทย์ เด็กหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เขารูปร่างสูงใหญ่ มาดแมน และแขนของเขา ที่มันเต็มไปด้วยรอยสัก ที่ดูๆแล้ว มันเท่และเซ็กซี่มากสำหรับเธอ แดง สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังที่จะยืนมองเด็กหนุ่มน้อยสุดหล่อ ที่เขา กำลังที่จะสตาร์ทรถออกไปอย่างช้าๆ บิด เด็กหนุ่มน้อย เขาหันมายิ้มเล็กน้อย และโบกมือลาเธอ อยู่ที่ด้านหน้าของบ้านหลังน้อย ที่อยู่ท้ายสวนของเธอ ที่มันมีบรรยากาศร่มรื่น และเต็มไปด้วยต้นไม้ ที่เธอปลูกเอาไว้รอบบ้านของเธอ แดง แม่ไม้สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี ที่เธอสวย เธอมีรูปร่างที่เล็กกระทัดรัด อวบอัด ผิวขาวผมยาว สลวยสวยเก๋ และเธอ ยืนมองชายหนุ่ม ที่เขาสูงราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และเขา ขับรถออกไปแล้ว กับเวลาในตอนนี้ ที่มันจะสองทุ่มแล้ว บิด เด็กหนุ่มน้อย เขาแวะมาเยี่ยมเธอนานนับสองชั่วโมงที่ผ่านมา อย่างเป็นปกติ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เขาได้แวะมาเยี่ยมเยียนเธอบ่อยๆ เกือบจะทุกๆวัน เขารู้จักกับเธอมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีแฟนเป็นสาวน้อย และในช่วงนี้ แฟนสาวน้อยของเขา ก็กำลังที่จะมีน้อง เขาเลยรู้สึกเครียดเป็นบางเวลา อาจจะเป็นเพราะว่า แฟนสาวน้อยของเขา กำลังที่จะมีน้อง และไม่สามารถที่จะมอบความสุขให้กับเขาได้ และทุกๆครั้ง ที่วิทย์ เขารู้สึกเครียด เขาก็จะแวะมาหาเธอ มาเยี่ยมเยือนเธออยู่บ่อยๆ และเธอเอง ก็รู้สึกยินดีมาก ที่เด็กหนุ่มน้อยเขาแวะมาหาเธอ เพราะว่าเธอเอง เขาหลงไหลในความหล่อ เท่ smart บวกกับที่เขาเป็นคนตัวใหญ่มาก มันเต็มไม้เต็มมือเธอไปหมดเลย และที่สำคัญ กับความแข็งแรง ความอึด ทนนานของเขา ที่มันทำให้แม่ม่าย สาวใหญ่อย่างเธอ นั้นพอใจเป็นอย่างมาก กับในทุกลีลาท่าทางที่เกิดขึ้น กับแม่ม่ายสาวใหญ่วัยเปลี่ยว วัยเหงาอย่างเธอ และบางวัน เขาก็แวะมาเยี่ยมเธอ ถึงสองรอบเลยทีเดียว กับความเหนื่อยล้า และความเหงา ของสาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปีอย่างเธอ กับประสบการณ์ ที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือ มันได้ตอบสนองให้กับหนุ่มน้อยสุดหล่อ ได้เป็นอย่างดี ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา นานนับสองชั่วโมง กับอากาศที่ร้อนอบอ้าว ในช่วงต้นของฤดูร้อนของปีนี้ กับความร้อนรุ่ม ของแม่ม่ายสาวใหญ่ สายเหงา สายเปลี่ยวอย่างเธอ กับความสุข ที่มันเกิดขึ้น ที่มันยาวนานนับสองชั่วโมง ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ เธอรู้สึกดีมาก และเธอเอง ก็ยังรอที่จะให้เขา แวะมาเยี่ยมเธออีก ในยามที่เขาเหงา และต้องการเธอ